ครับสำหรับคลิปนี้ก็จะมาถ่ายให้ดูตอนทำงานนะครับของระบบน้ำนะครับ นี่เลยครับแปลง ห้าร้อยต้นนะครับแบ่งเป็นสี่โซนโซนละประมาณหนึ่งร้อย สามสิบกว่าต้นนะครับหรือประมาณสองร้อยห้าสิบหัวต่อโซนนะครับ สองร้อยห้าสิบหัวจ่ายน้ำนะครับหัวจ่ายน้ำแบบนี้ ต่อโซนครับอันนี้ยังไม่ได้เปิดนะครับน้ำมันคาท่อ เดี๋ยวเราจะเดินมาตรงโรงเรือนก่อนนะครับแล้วก็จะเปิดให้ดู เราทำการเทสครบสี่โซนแล้วครับเห็นไหมว่าวางท่อก็จะตรงแนวขึ้นไปนะครับเนี่ย แนวไปอย่างนี้เลยนะครับต้น แดดร้อนอยู่นะครับก็ มีซ่อมท่อบ้างจุดหนึ่งตรงนู้นนะครับโซนสี่มีซ่อมท่ออยู่ก็เลยยังไม่ได้เทสตรงนู้นนะครับ เป็นไงเต้โซนหนึ่ง โอเคไหม โอเคหรือเปล่าครับ ยิ้มยิ้ม ได้แล้วใช่ไหม ไอเปิดเทสดูหน่อยครับ นี่ระบบแบ่งโซนครับ โอ้ย หมดแรงไอหัวสุดท้ายเป็นไงบ้าง
ก็ ดีแรงดันแถวแรกๆแล้วก็ถ้าแรงดันขึ้นไปด้านบนก็ออกดีขึ้นครับ
ออกดีขึ้น
ใช่
ดีอยู่ใช่ไหม อันนี้สั่งผ่านมือถือนะครับ
ตามมือถือเลยครับเปิดได้เลย
ไหนดูดูเดี๋ยวดิ
สั่งเปิดสั่งออนได้เลยครับ
อ๋อ
มีสี่โซน
พูดภาพไม่ค่อยชัด
ไม่ชัดเนาะ ย้อนแสง
อ่ะไม่เป็นไร อันนี้ก็เอาไว้เทสก่อนนะครับ โซนหนึ่งอยู่นี่โซนสองอยู่นู่นสามสามอยู่นี่สี่อยู่นู่นนะครับ โซนสามกำลังต่อท่อสองนิ้วใหม่อยู่ แต่นี่โซนหนึ่งเนาะ รอประมาณ สองนาทีสามนาทีนะครับถึงจะน้ำขึ้นไปข้างบน สุดถึงนู่นใช่ไหมนู่นน่ะ นู่นนะครับโอ้เดี๋ยวผมต้องพาเดินขึ้นไปดูคลิปนะครับ แต่ว่าภาพนี้ก็มองมุมนี้เห็นชัดนะครับเพราะว่าทางนู้นสูงนะครับตรงนี้ต่ำกว่าตรงนู้นห้าเมตรนะครับตรงนู้นสูงตรงนี้ต่ำ ฮะ เลยแมคโครคันนี้ไปอีกนู่นแมคโครคันม่วงทางนู้นนะครับ อืม ข้างล่างเนี่ยมันต่ำกว่าห้าเมตรนะครับมันก็เลยต้องหลีวาล์วไว้หน่อย นะครับนิดนึง เพราะข้างล่างมันไหลแรงกว่า แต่ว่าแค่นี้ก็ เปียกเลยนะครับลมแรงมากนะเห็นไหมหัวนี้ หัวนี้งัด นะครับหัวนี้เปียกหมดละ นี่ก็ให้ดูระบบก่อนแล้วกันก่อนผมจะเดินไปตรงนู้นนะ ท่อเมนก็เป็นเมนสี่นิ้วนะครับ ที่เห็นนะครับ แบ่งโซนสี่นิ้ว ตรงนี้ก็เป็นชุดกรองนะครับ กรองสี่ตัว ตรงนี้ก็เป็นชุดปั๊มนะครับ ปั๊มสิบห้าแรง ตรงนี้คือแรงดันที่เหลือนะครับบาร์กว่า เหลือเป็นบาร์เลยนะครับนี่ ก็แปลว่ายังจ่ายไม่หมดนะครับยังจ่ายออกไปไม่หมดนะ แรงดันหลังกองก็เหลือบาร์หนึ่งนะครับ เหลือบาร์หนึ่ง อันนี้ก๊อกอะไรเนี่ย โอ้ น้ำ อ่าก๊อกสนามนะครับไว้ล้างมือ เริ่มออกไปแล้วนะครับก็ เริ่มออกไปแล้ว มันต้องรันสักพักหนึ่งครับเพราะมันจะวิ่งไปนะครับ เดี๋ยวผมพาเดินจากด้านข้างไปแล้วกันนะ ฝนตกนะครับช่วงนั้น ตรงนี้ข้อต่อเราใช้แบบหนานะครับสามทาง อ่าสี่ลดสอง นิ้วนะครับ เรากำลังไล่เช็ครูรั่วนะครับว่ามีรั่วไหม ส่วนมากถ้ารั่วก็จะรั่วตรงแถวสามทางแถวจุดต่อตรงนะครับเพราะว่าท่อเป็นแบบบางนะครับแต่ข้อต่อเราใช้หนาหมดนะครับ เดี๋ยวพาเดินไปดูนะครับ อาจจะยาวนิดนึงเพราะว่าพาไปเดินดูของจริงนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นสามทางนะครับ ที่เห็นน้ำนี่ไงฝนตกด้วยนะครับ ตกมาสองวันก่อนเละหมดเลย นู่นนะครับ เดี๋ยวมองย้อนกลับมาถึงจะสวย อ่ะเดี๋ยวพาเดินไปดูกัน สิบสามแถวนะครับแถวละเก้าต้น โซนหนึ่งสิบสามแถวแถวละเก้าต้นนะครับ ออกครบอยู่นะครับเนี่ย แต่เวลาดูระบบน้ำให้ดูหัวสุดท้ายนะครับถ้าหัวสุดท้ายออกก็แปลว่าใช้ได้นะครับ แถวสุดท้ายหัวสุดท้ายอย่างเงี้ยนะครับ เพราะถ้าแถวสุดท้ายหัวสุดท้ายออกก็แปลว่าใช้ได้นะ โอ้ย ร้อน เป็นลุงเลยนะ อืมโอ้สวยอยู่ ท่อเมนสี่นิ้วนะครับเมนสี่นิ้ว เมนย่อยสองนิ้ว เหตุผลที่เมนย่อยสองนิ้วเพราะว่ามันเดินไปแค่เก้าต้นนะครับ เนี่ยแถวนี้ออกทุกหัวนะครับ ผมจะพาไปเดินดูหัวสุดท้ายอยู่มุมนู้นนะครับ พอท่อมันเป็นแนวอย่างเงี้ยเดินไปสี่เส้นแนวนี้นะครับ ปึ๊บ <coughs> นี่นะครับ สวนทุเรียน ยังทำไม่เสร็จนะครับเพราะว่าแมคโครเขาก็เพิ่มโคกอยู่ตลอดเวลานะครับมีแมคโครสองคันเขาก็ ให้เราวางท่อทรงนี้ก่อนครับเขาจะถมท่อทั้งหมดนะครับ เราก็ยังไม่ได้ถมทันทีหลังจากที่ทำเสร็จนะครับต้อง ทิ้งไว้เป็นอาทิตย์สองอาทิตย์นะครับ ให้ดินมัน โดนน้ำแล้วเข้ามาหนุนใต้ท่อเมนนะ มันก็จะ ท่อก็จะไม่แตกงัดแตกอะไรเงี้ยนะครับ เดี๋ยวค่อยๆใส่ดินลงมาค่อยๆถมนะครับ อันนี้คือแถวสุดท้ายนะครับอ่ะ เดี๋ยวเราไปทางซ้ายกันเลย เห็นไหมครับ ถ้ามองจากมุมบนนะ แถวนี้ก็โอเคนะครับนี่ แต่ลมแรงจริงช่วงนี้ นะครับ มุมนี้ก็สวยนะครับนี่ โอ้ย้อนแสงแล้วมันสวยนะ ตามแสงเมื่อกี้มันมองไม่ค่อยเห็นนะครับ นี่เลย อันนี้ แถวที่สิบสามนะครับ เหลืออีกไม่กี่หัวนะครับนี่ เห็นไหมมุมนี้นะครับ ก็เต็มโคกอยู่จริงๆระยะห่างเดี๋ยวผมจะพูดในหัวสุดท้ายนะครับ ระยะห่างนะต้องประมาณ แต่ละหัวนะครับก็คือสามเมตรนะครับเนี่ยประมาณเนี้ยต้องสามเมตรมันเป็นรัศมีของหัวนะครับหัวนี้มันรัศมีได้สามเมตรเส้นผ่าศูนย์กลางหกเมตรเราก็จะ ทำให้หัวมันห่างกันอยู่ที่ประมาณสามเมตรนะครับ นี่มานี่สามเมตรนะโคกอย่างน้อยๆนะครับ ก็ต้องสามเมตรสามเมตรครึ่งสี่เมตรนะครับ บางคนก็ทำห้าเมตรอย่างเงี้ยก็ได้แล้วแต่นะครับ อย่างตรงนี้เขาปั้นแค่พอวางท่อได้ก่อนเดี๋ยวเขาจะเติมนะครับเติมทีหลัง เดี๋ยวหลายคนงงว่าเอ๊ะทำไมทำอย่างนี้นะครับก็ท่อเดี๋ยวก็ค่อยๆกลบนะครับพอกลบปุ๊บไอ้ตรงโค้งเนี่ยเขาก็เอาดินแมคโครตักใส่สักสองสามตักก็เต็มนะครับมองไม่เห็นแล้วนะฮะ ตรงนี้ใส่ดินมันก็เต็มแล้วนะมองไม่เห็นท่อแล้วนะครับ เนี่ยฮะ โอ้มุมนี้สวย ย้อนแสงดีมากเลย อ่า เปิดทีเดียวสองร้อยห้าสิบต้นสองร้อยห้าสิบหัวนะครับสองร้อยห้าสิบหัวประมาณหนึ่งร้อยสามสิบต้น สองร้อยสามสิบหัวหัวนี้เป็นหัวสุดท้ายนะครับต้นสุดท้าย ของโซนนะครับ ก็อาจจะไม่แรงเท่ากับหัวแรกๆนะครับ แต่ถามว่าก็ นะ นี่นะ ก็ถึงต้นอยู่แล้วแหละอ่ะ นี่นะ อืม นะครับ สิบสามแถวแถวละเก้าต้นนะครับนี่ อยู่ข้างถนนเลยนะ ข้างๆมีป่าสักนะครับเพื่อนๆมาดูได้เลยเนี่ย ก็จะประมาณนี้นะครับดินก็ชุ่มเลยแหละ นี่นะครับ อ่า ได้อยู่นะครับนี่ ติดทุกหัวนะครับนุ่น บางจุดก็ต้องหลีวาล์วช่วยนะครับอย่างข้างล่างเนี่ยมันอยู่ต่ำมากนะครับ ก็มันจะมีวาล์วปรับตรงนี้นะครับ เราก็ไม่ต้องเปิดสุดแล้วก็หลีได้นะครับตัวข้างล่างนะข้างบนก็เปิดสุดเอานะครับ เพราะบางทีแรงดันที่มันหายไปนิดนึงนะครับ ก็อาจจะทำให้ข้างบนไม่ออกเลยนะฮะแต่ตรงนี้ก็ออกดีนะครับ แล้วแรงดันก็เหลืออยู่บาร์กว่าๆนะครับเหลือบาร์หนึ่งที่ให้ดูเมื่อกี้นะครับก็ถือว่าปั๊มทำงานไม่หนักนะครับเหลือบาร์หนึ่ง ใช้ได้นะครับตรงนี้อืมเดี๋ยวไปดูขอบข้างของแต่ละแถวเลยนะครับ เห็นไหมครับ ตรงนี้ก็โอ้ทั่วโคกนะครับนี่ทั่วโคกนะครับ ในอนาคตเราก็ค่อยเปลี่ยนหัวเป็นสามร้อยแปดสิบก็ได้นะครับแล้วก็ใช้หัวที่มันจ่ายน้ำน้อยลงครับมันก็จะกระจายได้วงกว้างขึ้นนะครับ อันนี้เป็นต้นเล็กอยู่ก็เอาแค่นี้ไปก่อนนะครับ นี่นะครับ เปียกนะครับสวยงามมากเลยมุมนี้นะฮะ ระบบน้ำสวนทุเรียนนะครับตั้งเวลาเปิดปิดอัตโนมัตินะครับตั้งเวลาเปิดปิดผ่านมือถือก็ได้ นะครับหรือจะเปิดปิดผ่านมือถือก็ได้ตอนนี้สี่โซนนะครับ ปั๊มสิบห้าแรงไฟทีเฟส มอเตอร์วาล์วเป็นแบบปีกผีเสื้อนะครับเปิดปิดสุด ข้างล่างก็น้ำแรงครับแรงดี สวยงาม โอ้ครบแล้วเต้เนาะ โอ้เยี่ยมเยี่ยมสวย อืม ข้างบนก็ข้างบนโซนโซนนั้นก็ครบอยู่นะ เดี๋ยวจะไปเปิดให้ดูอีกโซนนะครับแต่จริงๆก็ครบนะครับก็จะเป็นประมาณนี้แหละครับ โซนที่อยู่บนยอดนู้น เพราะว่าตรงนู้นเราจะใช้แถวน้อยกว่าด้านบนมีสิบสองแถวข้างล่างมีสิบสามนะครับข้างบนมันสูญเสียแรงดันไปในท่อนะครับก็เลยลดแถวลงเหลือสักสิบสองก็พอนะครับ ก็จะได้อย่างรูปนี้ครับ นี่เลยนะครับ นู่นนะครับฝีมือช่างมอสนะครับนู่น ฟังหมอลำรอแล้วเตรียมกลับบ้านนะครับ ไอ้มอส เรียบร้อยดี โอ้โซนหนึ่งสวยงามแล้วเนี่ย คือเนาะ ทำต้นกี่บาท
เออต้นละเออร้อยห้าสิบครับ
ร้อยห้าสิบเนาะ
ครับใช่
แล้วแต่ขนาดแปลงเนาะ
ครับแล้วแต่ขนาดแปลง
ร้อยห้าสิบถึงสองร้อยเนาะ
ครับ
ก็เดินเป็นต้นนะครับประมาณนี้นะครับ ค่าแรงเหมาเดินท่อนะครับ
ผู้เพิ่นขาย อันได้ตบ
เนี่ยสวยงามนะครับ
บูเบียลูกกับผัวอยู่บ้าน
ถ้ามองมุมนี้อาจจะไม่ค่อยเห็นนะครับแต่ถ้ามองย้อนกลับไปนี่จะเห็นเพราะมันย้อนแสงนะครับ นี่เลยนะครับโอเคนี่สำหรับโซนหนึ่งนะ แต่ผมทำคลิปโซนสองให้ดูนะครับโซนสองที่อยู่ข้างบน ซึ่งมันจะยาวไอ้เต้ เราเปิดผ่านมือถือได้ไหม เอาเปิดโซนสองเดียว ไปยืนรออยู่ตรงนู้นเลยไป ก็เดี๋ยวจะได้ดูกันเลยนะครับ real time ไปเลย เนี่ยครับผ่านมือถือเลยไอเดินมาดูหน่อยแล้ว เดินไปดูหัวสุดท้ายด้วยกันถ้าหัวสุดท้ายได้ก็โอเค ถ่ายวิดีโออยู่ ปิดแล้วนะครับ ปิดผ่านมือถือเลยใช่ไหม เห็นไหมปิดแล้วนะครับ ข้างล่างก็ยังไหลอยู่เพราะว่าแรงดันมันย้อนกลับนะครับ แต่ข้างล่างก็มี check valve นะเรามี check valve อยู่ตรงนั้นอยู่ โอ้ร้อนแดดเว้ย ถ่ายคลิปให้พี่น้องดูนะครับ สู้หน่อย ผมเหนื่อยกว่าอีกนะเดินด้วย ถ่ายด้วยพูดด้วย ช่างมอสเดินนำไปแล้วไปดูหัวสุดท้ายเลยมอสว่ามันจะ นั่นไหม พื้นที่ 30 ไร่นะครับตรงนี้ สามสิบ ไร่ ข้างบนนี้ สิบสอง แถวนะครับ โคกก็ประมาณ สาม เมตรนะครับตอนนี้แต่พี่เขาจะปั้นเพิ่มนะครับ มีรถแมคโครอยู่ในที่ สาม คันนะครับเดี๋ยวเขาปั้นเพิ่มอยู่แล้วนะครับเป็น สาม เมตร สี่ เมตรนะครับ สี่ เมตร ห้า เมตรนั่นแหละ ตามความ เหมาะสมนะครับท่อก็ยังไม่ได้กลบทันทีนะครับเอาดินลงนิดนึงเพื่อให้น้ำ ไอปล่อยน้ำเข้าร่องให้มันละลายนะครับท่อจะได้ไม่โดนงัด เพราะถ้าถมลงไปเลยท่ออาจจะพังนะครับ ข้อต่อทุกตัวใช้แบบหนานะครับ ที่อยู่ใต้ดินไม่ได้ใช้แบบบางนะครับนี่ ใช้แบบหนานะครับ ตรงนี้ก็ของท่อน้ำไทยนนก็สามทางรถก็แบบหนายิ่งตรงท่อเมนต้องใช้แบบหนานะครับแต่ท่ออนุโลมได้นะครับเป็นแบบบางได้ แต่แต่ข้อต่อต้องหนานะครับเพราะว่าข้อต่อหนาเนี่ยระยะสวมอัดมันจะเยอะกว่านะฮะ แล้วทำไมต้องใช้ พี วี ซี ใช้ เอช ดี พี อี ได้ไหม ก็ใช้ได้นะครับ อยู่ที่ดุลพินิจของแต่ละคนเลย แต่ว่า พี วี ซี เนี่ยเวลามันฝังดินแล้วมันไม่ค่อยมีปัญหานะครับ มันไม่เหมือนพวก เอช ดี พี อี บางทีมันมีจุดที่มันเป็นน็อตขัน ถ้าใช้น็อตไม่ดีก็เป็นสนิมนะครับ หรือถ้าใช้แบบสวนอัดมันก็หลุดได้นะครับ ก็เลยใช้ทากาวไปเลยนะครับทาน้ำยาประสานไปเลย เปิดมาแล้วนะครับโซนนี้โซน โซนโซนอะไรวะโซนสองเนาะ นี่นะ ต้องขี่มอเตอร์ไซค์ตามกันเลยนะครับเพราะมันกว้าง ระยะก็ประมาณ จากข้างล่างขึ้นมาข้างบนประมาณสองร้อยห้าสิบเมตรนะครับโดยประมาณนู่นจากนู่นครับ สองร้อยถึงสามร้อยเมตรโดยประมาณ นี่ครับ นู่นจะถึงแล้วหัวสุดท้ายตรงมุม ตรงถังขยะนะครับ แมคโครก็ยังถมอยู่นะครับนะ ตรงนี้ก็เอาถมท่อแล้วนะครับส่วนหนึ่ง ปั้นโคกไปเรื่อยๆนะครับ ออกไม่หนักหัวสุดท้ายนะ ไม่ออกนี่อายเขาเลยนะ อุตส่าห์สุ่มเดินมา
ต้นแฉะหมดแล้วเนี่ย
ฮะ ตายแน่เลยต้นรากเน่าแล้วมั้งต้นนี้ <laughs> นี่นะ น้ำแรงอยู่เนาะ นี่นะ นี่ต้นสุดท้ายนะนี่ นี่นะ เปียกอยู่นะครับเปียกอยู่นะ ก็สรุปนะครับปั๊มสิบห้าแรงมิตซู เปิดครั้งละประมาณสองร้อยห้าสิบหัว หนึ่งร้อยสามสิบกว่าต้นนะครับเนี่ย สูง จากจุดปั๊มน้ำประมาณ ห้าถึงเจ็ดเมตรนะมองเห็นหลังคานู่นนะครับ ท่อเมนสี่นิ้วท่อย่อยเมนย่อยสองนิ้วท่อย่อยสี่หุนนะครับ แรงดันเหลือหนึ่งบาร์นะครับไม่ได้เปิดสุดเหลือศูนย์นะครับแรงดันยังคงเหลืออยู่นะครับเหลือหนึ่งบาร์ปั๊มก็จะเดินสบายนะครับปั๊มก็จะไม่ กินกระแสเยอะไม่เสียง่ายนะครับนี่นะครับ ทั่วเลยนะครับ งามงามงาม พี่จะบอกงามคักแต่ว่า <laughs> งามคักนะ นี่แหละครับ ติดทั่วนะครับ โอ้สวยงาม โซนนี้โอเคนะครับเพราะว่าโซนนี้น้อยกว่าโซนด้านล่างแต่ว่าสูงกว่า นะครับโซนนี้มันแค่สิบสามแถวไอ้สิบสองแถวเนาะเต้เนาะใช่ไหม
ใช่ครับสิบสามแถวเอ้ยสิบสองแถว
สิบสิบสองแถว
ใช่ข้างล่างสิบสามแถว
ข้างล่างสิบสามแถว นี่ช่างเต้กับช่างมอสนะครับเดินอยู่กี่วันนะมอสทำ สามอาทิตย์เหรอ ใช่นี่วะไอ้เหี้ยทำไมนานเถอะวะ
ขุดหลุมด้วยเนี่ย
ขุดหลุมด้วยเนี่ย เออนะครับ นานนะครับยากนะครับไม่ใช่เดินง่ายๆครับเดี๋ยวต้องถมท่อเดี๋ยวต้องตอนถมก็ลำบากอีกนะครับต้องเช็ครั่วเช็คอะไรอีกนะ ต้องค่อยๆถมนะครับ จริงๆทีมงานเรามีรถขุดร่องดินอยู่นะมีบริการรถขุดร่องดินอยู่ใช่ไหม เออเอาแบบร่องเล็กๆก็มีเนาะ รถขุดร่องดินนะครับเล็กๆก็มี แต่นี่พอดีที่เขาขุดให้นะครับก็เลย ได้นิส่งไปดีมากเลยนะครับก็เหลือแค่ถมอย่างเดียวตอนนี้เสร็จแล้วนะครับโซนหนึ่งโซนสองเห็นไหมครับว่าสวยงามตั้งเวลาเปิดปิดผ่านมือถือเอาปิดดูดิเต้ปิดได้ไหม อ่าลองปิดดูซิ เนี่ยมือถือเรามายืนตรงนี้ดิมายืนตรงนี้ดิทำท่าปิดให้เห็นหน่อยดิ เนี่ยมายืนตรงนี้หน่อย
ย้อนแสงไหมเนี่ย เห็นไหม
ย้อนไหม
เห็นไหม
อ่าเอากดปิดจึ๊ก
อ่าปิดแล้ว
ปิดแล้วนะ
อ่าหยุดแล้ว
หยุดแล้วเห็นไหมโอ้ฝีมือ มันก็ไม่มีอะไรมากหรอกเนาะ <laughs> แค่ใช้ซิมเน็ตนะ มันมีเราเตอร์อยู่ข้างล่างตัวหนึ่งเนาะ
ใช่ครับมอเตอร์สายซิม
ก็แค่เป็นเปิดปิดผ่านมือถือเฉยๆไม่ได้มีอะไรพิสดารนะครับ อย่ามองดูว่ามันพิสดารมากแต่ว่าในแอปมันจะมีสี่โซนเนาะแต่มันก็ช่วยได้เยอะนะสมมุติว่าเราอยู่ตรงเนี้ย
ใช่ครับ
ไอ้เหี้ยมันถ้าเราเดินลงไปเปิดข้างล่างก็เหนื่อยนะ
ใช่ อยาก test อยาก test ระบบหรืออยากเปิด manual
อืม
ก็ได้หรือตั้งเวลาในแอปก็ได้ครับ
อืม โอเคเลยนะนี่ เดี๋ยวอีกคลิปหนึ่งผมจะทำ โซนสามโซนสี่ให้ดูนะครับคลิปนี้ยาวไปแล้วสิบแปดนาทีนะครับ โอเคคลิปนี้ลาไปก่อน ไหนมะ ย้อนแสงโอเคสวัสดีครับบ๊ายบายเดี๋ยวเจอกันในคลิปหน้า